พาเกษตรกรน้อยไปดู คลองไส้ไก่ดูต้นไม้ที่ตาปลูกไว้ นั่นน่ะเห็นไหม เนี่ยมาทางนี้มาทางนี้ก็ได้ ทางต้นมะม่วงนะ นู่น ดูต้นมะม่วง อันนี้มะม่วงโชคอนันต์นะเนี่ย ตาปลูกอ่ะ ที่กินสุกผลไม้กินสุกมะม่วงกินสุก ปลูกไว้สองต้น อันนี้ต้นกล้วย อันนี้กล้วยหอมท่ายาง อันนี้มะม่วงน้ำอกล่อง นั่นมะม่วงน้ำดอกไม้ทีเนี้ยน้องภูเนี่ย น้ำดอกไม้ อันนี้กล้วยเชียงราย กล้วยเชียงรายนะครับ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นี่มะพร้าว น้ำหอมเตี้ย สลับด้วยกล้วย หอมท่ายาง มะพร้าวอยู่วางกลาง ต้นกล้วย มะพร้าวน้ำหอม สลับด้วยต้นกล้วยมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าว น้ำหอมอันนี้กล้วยเชียงรายสลับกัน อันนั้นก็มะพร้าว พร้าวน้ำหอม อันนี้กล้วย หอมท่ายาง มะพร้าวน้ำหอม กล้วย หอมท่ายาง สองหลุมนี่ อันนั้นก็มะพร้าวน้ำหอมอันนั้นกล้วยป่า เนี่ยพาเกษตรกรน้อยมาดู อันนั้นต้นฝรั่งซ้ายมือนะต้นฝรั่ง นี่ละมุด ละมุด อันนี้ กิ่งฝรั่ง กิ่งฝรั่งเริ่ม ไปรากแตกยอดแล้ว นั่นดอกแคแดงไปทางโน้นไปทางโน้น
โอเค
ตะไคร้ ตะไคร้สลับด้วยตะไคร้ หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม อันนี้เตรียมหลุมไว้รอปลูกอย่างอื่น สี่หลุม ห้าหลุม นี่ผักบุ้งนา บุ้งนา อย่าเดินอ้อมคลองนี่ ตรงนี้ตาปรับปรุงคลอง เอาดินออกก็ใส่พลาสติกใหม่ มาทางนี้มาทางนี้น้องครู อันนี้ต้นส้มโอ ทับทิมสยาม สองต้น อันนี้กิ่งฝรั่ง สลับด้วยมะพร้าว สลับด้วยมะพร้าว นี่กระท้อนปุยฝ้าย อันนี้ต้นมะกรูด อันนี้พริกกาพันเตี้ย มะนาว กาพันเตี้ย มะกรูด ต้นมะกรูดเนี่ย พริกกาพันเตี้ย อันนี้กิ่งฝรั่ง ฝรั่งไส้ขาว อันนี้กล้วยหอมมาฮอย มาจากเวียดนามนะเนี่ย กล้วยหอมมาฮอย อันนี้กล้วยน้ำว้า กล้วยมะลิอ่อง นี่มะม่วง ปลูกเอาต้นตอก่อน นี่กล้วย หน่อกล้วย อันนี้น้อยหน่า น้อยหน่า เริ่มแตกยอดแล้ว เริ่มแตกยอดแล้ว น้อยหน่า อ้อมมาทางนี้ อ้อมทางนี้ลูก อ้อมทางนี้ อันนี้มะปราง อันนี้มะละกอ สลับด้วยต้นกล้วยและสลับขนุนไส้แดง มะยม กล้วย ขนุน กล้วย มะนาว อันนี้ต้นมะนาวนะ อันนี้ก็มะม่วง อันนั้นก็มะนาว ขวามือเนี่ยเริ่มออกดอกละ นี่ เริ่มออกดอกละ นี่ต้นกล้วย นี่กล้วย กล้วย มะม่วง มันก็มะม่วง อันนี้ก็แปลงหอมแดง นี่แปลงกระเทียม สลับ ตรงโน้นก็เป็นผักกาด อันนี้ก็กล้วย ต้นกล้วยสลับกับส้มโอ โอทับทิมสยามเนื้อแดง อร่อย กำลังเริ่มลงปลูก หนึ่งต้น สองต้น สาม สี่ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นอีกสอง เป็นสี่ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอพันธุ์แขกดำ